สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับผม พบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมากินนะครับผม นี่ครับพาพี่น้องมากินข้าวครับผม เมนูมื้อนี้ก็คือ ตำมะม่วงนะครับ กับกระเพราหมูสับนะครับ ผม บ่ได้ตามให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ ข้าวเหนียวครับพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับโอ้น้ำลายแตกครับ พี่น้อง ตำบักม่วงนะครับ มื้อนี้กินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ผมมาไต่จีซอนนะครับ นี่ครับมันได้เปิดเสียงอยู่ครับมื้อนี้กินข้าวก่อนครับหิวข้าวเหลือเกินครับ อืม ใส่ปลาแดกหอมๆพี่น้อง กลืนมอนขนาดครับพี่น้อง ใส่กระเพราครับ อาหารไทยครับจะกินกับข้าวเหนียวนะครับ ผักกับบ่มีนะครับพี่น้อง โอ้อากาศร้อนนะครับ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง อืม ตึงปิดตึงหอนนะพี่น้องเอ้ย เลือกตั้งนายกใหม่ห้างแต่แล้วนะครับ นายกเทศมนตรีนะครับผมพี่น้อง ถ้าถูกใจพี่น้องก็อย่าลืม กดติดตามกด subscribe นำนะครับผม ไปกินคำบ่ใหญ่คือบ่าวเฒ่าเนาะครับผม บ่าวเฒ่าเพิ่นกินเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย ความส้มนี่สุดยอดพี่น้อง ให้กินแห้งแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาพี่น้อง แปดสิบแล้วครับพี่น้องเลย บ่เคยคิดว่าจะอ้วนปานนี้เนาะพี่น้อง เครื่องกินเครื่องไฟเหงือนะครับ วันศุกร์นะครับซอยจุนะครับวันศุกร์ นัดทีมงานไว้นะครับ โอ้แม่งไม่กับหลายพี่น้อง อืม เติมถาดใหม่นะครับพี่น้อง สั่งซื้อในลาซาด้าเพิ่นนะครับ ร้อยสี่สิบบาทครับรวมส่งเพิ่นว่า <coughs> อุ้ยหอดเนาะ ไฟมื้อนี้ก็เป็นไฟสนามพี่น้อง ใส่ได้หกชั่วโมงครับเพิ่นว่า <coughs> ทนทานดีๆครับ ซื้อมาสามปีแล้วครับ หลอดไฟหลอด โอ้อยู่นะพี่น้องมา บ่เบิดครับกินผู้เดียว ทีมงานบ่มาครับมัน ครับผม จังได้กะฝากกดติดตามกด subscribe นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมตอนนี้ก็ยังบ่ผ่านกดนะครับ พี่น้อง จึงอยากฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกด subscribe นำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ